<laughs> กาสะลอง ฮึด ยกซ้ายยกขวา เตะ ลุก จุด นักมวยหมายเลข 1 แม่โชค <laughs> อายุ 52 ส่วนสัตว์ไม่รู้ เพราะไม่ได้วัดและเอวดู แต่น้ำหนักประมาณตอนนี้ 44 กินข้าวอิ่ม <laughs> ถ้ากินมากกว่านี้ก็ 45 หรือก็อาจจะมากกว่านั้น ผัวแล้ว มีกี่คน ก็ไม่ได้นับ แต่ปัจจุบันอยู่กับผัวฝรั่ง <laughs> โอเค ก็ลืมนับ โอเค มีลูก <laughs> หนึ่งคน <laughs> โอเค เป็นลูกชาย <laughs> โอเค ฮุด พร้อมขึ้นชก เอานักมวยอะ ชกเล่นๆ ได้นะคะ แต่ว่าชกจริงๆ ไม่ได้ เพราะว่าร่างกายไม่ได้แบบมาเพื่อชกมวย <laughs> ออกกำลังกาย ออกกำลังกายด้วยมวยไทยหุ่นจะดีค่ะ เพราะว่าอะไรคะ มวยไทยเตะ <laughs> เตะใช่ไหม ถีบ มันใช้ขาหมดอะค่ะ ต่อยไปเนี่ยได้หัวไหล่ ต่อยให้สุด ต่อยให้สุด <laughs> ไม่มีใครสอนนะ ก็ไม่ได้ไปดู ต่อยให้สุดหมัด แล้วก็กลับมาเดี๋ยวถูก ฮู้ แล้วก็สวัสดี มวยไทยก็มีหลายอย่างนะ ก็เช่นรำมวยใช่ไหม คือคล้ายไหว้ครูค่ะ นี่ก็คือความเป็นไทยเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็ไหว้หลากหลาย หมอลำ <laughs> จะไล่ <laughs> จะทำเป็นหมอลำก็จะมาตำส้มตำค่ะ โอเค พอละ เอาพอหอมปากหอมคอ